เส้นทางชมวิวอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน ต้องโฟร์วีลเท่านั้น เส้นทางอย่างนี้ เขาบอกให้ขับรถทางเดียว วนทางเดียว แล้วเดี๋ยวออกทางเดิมนะครับ แล้วก็ไปประทับตา เนื่องจากวันนี้มาวันที่ 31 ธันวา 2567 เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้น้ำมันลด จึงทำให้มีฝุ่นเยอะแล้วนักท่องเที่ยวร้องเรียนมาก เขาก็เลยไม่อนุญาตให้กางเต็นท์นะครับ บ้านพักก็เงียบสงบไม่มีคนอยู่ อันนี้เขาก็เลยให้วนตามสถานที่ทางเดียว วนตามเส้นทาง
นะครับ
เขาให้ขับรถวนนะครับ แล้วเดี๋ยวออกไปทางเดิม
ครับ วันเวนะทางวันเวนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับผม ให้ขับรถวนนะครับหนึ่งรอบ เดี๋ยวออกไปทางเดิมนะครับ ประทับตา ตอนแรกว่าจะมานอนที่นี่ตอนนี้เขาไม่ให้กางเต็นท์เพราะเขาบอกว่าฝุ่นเยอะนักท่องเที่ยวร้องเรียนมาก หัวหน้าก็เลยไม่ให้กางเลยตัดปัญหานะครับ บ้านพักก็เงียบสงบไม่มีคนอยู่ครับ มีแต่เจ้าหน้าที่เยอะแยะมากเลยนะครับ เขาก็อยู่ตามจุดต่างๆอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยว ทางก็จะเป็นวันเวย์อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นควรจะเป็นโฟร์วีลหรือไม่ก็เป็นกระบะยกสูงอย่างเดียวเท่านั้น นี่คืออุทยานแห่งชาติเนี่ยลำน้ำน่าน แต่รถเก๋งบางส่วนก็มาได้นะ เป็นทางวันเวย์นะครับ เนี่ยเขาไม่ย้ายกางเต็นท์เพราะเขาบอกฝุ่นเยอะ หรือไม่ก็ต้องนั่งแพ ไป อย่างที่หลานชัยเคยบอกไว้ แต่ไม่เป็นไรครับเราไม่นั่งแพ เดี๋ยวอาจจะไปพักในเมืองนะครับ อาจจะฝุ่นเยอะจริงๆนะครับเนี่ยเท่าที่เราขับมา เห็นแล้วลักษณะนี้ก็คือลำน้ำน่านที่เห็นไว้ เขาบอกว่าน้ำมันลดเยอะแล้ว ฝุ่นเริ่มเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมากางเต็นท์แล้วไม่ดีนะครับ เราก็เห็นเส้นทาง เผื่อใครอยากจะลองมาขับรถเล่นนะครับ อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านจังหวัดอุตรดิตถ์ อันนี้อาจจะเป็นที่สุดท้ายนะครับของปีนี้อุทยานแห่งชาติเดี๋ยวปีหน้าค่อยเริ่มกันใหม่ดูที่ว่าเราจะไปเริ่มที่ไหนนะครับ ตอนแรกก็จะมานอนที่นี่แล้วตื่นที่นี่ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ นี่ก็ให้กางก็ไม่เป็นไรครับ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ พรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปอุตรดิตถ์ ที่ไหนได้หรือว่าอาจจะขึ้นไปน่านเลยนะครับ นี่เขาก็เขียนว่าสถานที่กางเต็นท์อยู่ แต่เขาไม่ให้กางแล้วครับไม่เป็นไร ฝุ่นเยอะจริงครับ ก็อาจจะเข้าใจได้ แต่ลานกางเต็นท์ถ้าอยู่ตรงเมื่อกี้นี้เดินขึ้นห้องน้ำก็เอาเรื่องอยู่ นี่วนมาแล้วครับ น่าจะได้ค่อนทางแล้ว เนี่ยก็จะวนกลับไปทางเดิม ไม่ก็ต้อง ล่องเรือ ครับ วนออกแล้วครับ กลับมาตรงจุดเริ่มต้นที่เมื่อกี้นี้เขาให้เราวนหนึ่งรอบนะครับ เพื่อชมทิวทัศน์อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน ขอจบบันทึกแค่นี้ครับ